สวัสดีครับ กลับมาพบกับ naitonmai แกดเจ็ตนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวนี้ครับขั่วต่อสายไฟนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวเครื่องมือช่างตัวหนึ่งนะครับ ก็ห่างหายไปนานกับ Trick and Trick นะครับ ก็พอดีผมใช้ตัวนี้อยู่ แล้วก็เห็นว่าน่าจะมีประโยชน์ แล้วก็ หลายท่านอาจจะยังไม่รู้ แล้วก็มันสะดวกในการใช้งานมากๆ เดี๋ยวไปแกะดูกันครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัว ขั่วต่อสายไฟตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้มาสักพักแล้ว แล้วก็เห็นว่ามันดีก็เลยมาแนะนำให้กับทุกท่านได้ดูนะครับ ว่ามันใช้งานยังไงมันง่ายยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นบรรจุ100ตัวนะครับ1ถุงนะครับ1กล่องก็บรรจุ100ตัวนั่นเองผมแกะมาดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับ หลักการทำงานของมันนะครับ ก็คือเราก็จะอย่างนี้ครับง้างมันออกมา ปึ๊บอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เสียบสายไฟลงไปนะครับ แล้วก็ปิดก็ใช้งานได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ สายไฟที่เป็นสายฝอยอย่างนี้ก็ได้ครับ เวลาใช้เราก็ปอกสายไฟเสร็จเราก็ม้วนสายไฟนะครับ ม้วนนะครับม้วนให้ดี นะครับ เก็บสายไม่ให้มันแตกปลายนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปครับ วิธีการใช้คือถ้าเป็นคู่เดียวกันนะครับ คือเจ้าตัวนี้มันเป็นเหมือนสะพานเหมือนกันเราต่อสายเข้ามาครับ เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ล็อก นะครับ แล้วเราก็จะส่วนที่พ่วงนะครับ เราก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้ นะครับ แล้วเราก็ใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ เสียบไป อย่างนี้นะครับ ปึ๊บเข้าไป แล้วก็นี่ก็อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วเราจะใช้ท่อหดในการ พัน นะครับ ง่ายไหมครับ เนี่ยไม่หลุดแล้ว ไม่หลุดแล้วนะครับ ง่ายดีไหมครับสำหรับเจ้าตัว ต่อสายไฟอย่างนี้นะครับ ก็คือเวลาท่านขึ้นไปนะครับ บน เพดานหรือว่าที่สูงเนี้ยก็ไม่ต้องไปนั่ง พันสายไฟหรือเชื่อมหรือท่อหดพกเครื่องมือขึ้นไปเยอะแยะนะครับ ก็พกตัวนี้ขึ้นไปก็สามารถ ง้าง นะครับ ง้างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ล็อกได้เลยนะครับ ก็แน่นหนานะครับ ออกมาแบบไม่ได้หนามากเลยทีเดียว ก็ มีหลายทางนะครับแล้วมีตัว2ทาง3ทางนะครับแล้วก็5ทางนะครับที่อยู่เป็นยี่ห้อนี้นะครับแต่ก็มีหลากหลายยี่ห้อมากก็เลือกซื้อเลือกหาเลือกใช้ตาม การใช้งานแต่ส่วนผมเนี่ยในบ้านเนี่ยก็ใช้2ทางนี่นะครับเป็นหลักก็คือ ต่อให้มัน นี่แหละต่อไฟหรือว่าต่ออุปกรณ์ที่เป็นสายไฟในบ้านนะครับอุปกรณ์ต่างๆก็ใช้ตัวนี้ก็สะดวกดี1แพ็คนะครับ100ตัวนะครับก็ตกตัวประมาณ 5-6 บาทประมาณนี้ครับแต่ชีวิตในการทำงานท่านก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับเก็บงานสวยงามนะครับก็จะออกมาเป็น ลักษณะนี้นะครับก็อาจจะใช้ท่อหดนะครับ เข้ากับการทำงานร่วมนะครับก็ ท่อหดปุ๊บก็จะสวยงามแล้วก็ปลอดภัยนะครับ เราสามารถจัดระเบียบมันได้นะครับอาจจะปอกสายไฟให้มันยาวกว่านี้นิดนึงอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับว่า มันอยู่นะทั้งสายฝอยทั้งสายตรงก็ ไม่หลุดแน่นอนครับแล้วก็ทำงานได้นะครับ อย่างที่บอกครับตัวมันนะครับตัวมันเนี่ยคือ ไม่ว่าจะเป็นตัว2ทาง3ทางหรือ4ทาง5ทางเนี่ย มันคือ การต่อพ่วงนั่นเองนะครับเราสามารถต่อพ่วงไฟไปได้หลายช anel นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัวเชื่อมนะครับขั้วหลอดไฟตัวนี้นะครับ ก็ สามารถใช้ชีวิตได้สุขสบายแล้วก็ทำงานได้อย่างง่ายดายนะครับสำหรับพ่อบ้านหรือว่าใครก็ตามที่จะบำรุงรักษาอุปกรณ์ในบ้านหรือเชื่อมต่อสายไฟต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นช่างมืออาชีพหรือช่างมือสมัครเล่นก็สามารถใช้ได้อย่างง่ายๆเลยนะครับหาซื้อได้ที่ร้านฮาร์ดแวร์ทั่วๆไปก็มีขายนะครับในเว็บก็มีขายเช่นกันพิมพ์คำว่า ตัว เชื่อมขั้วสายไฟนะครับมีหลากหลายแบบหลากหลายยี่ห้อหลากหลายแบรนด์แล้วมีหลากหลายสีเลยแล้วแต่ท่านจะเลือกใช้นะครับก็naitonmaiถ้ามีอุปกรณ์เจ๋งๆเครื่องมือดีๆนะครับก็จะมาแนะนำให้กับทุกๆท่านนะครับได้ใช้ได้ ทดลองกันนะครับผมก็ทดลองมาใช้แล้วแล้วเห็นว่ามันดีก็เลยมาแนะนำนะครับถ้าท่านไม่อยากพลาดนะครับเรื่องของแกดเจิตดีๆนะครับสินค้าหรืออุปกรณ์ที่ช่วยชีวิตท่านทำงานได้ง่ายขึ้นใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับnaitonmaiก็จะหามารีวิวให้ดูนะครับกด Subscribe นะครับกดเป็นกำลังใจให้naitonmaiนะครับทำคลิปแบบนี้ให้ เอาของเจ๋งๆหรือเอาของที่น่าสนใจมาแนะนำพวกท่านก็ เป็นกำลังใจให้naitonmaiด้วยครับสวัสดีครับ